สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกรกฎค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง มีความเข้มแข็งนะคะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยตัวเองค่ะ เป็นคนที่มักจะมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะคะ หนักอึ้งมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยค่ะ หรือว่าต่างกันด้วยเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรมอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ไม่ชัดเจน มีตัวเลือกหรือว่ามีกำแพง มีความลับที่อยู่ข้างหลัง ความสัมพันธ์ที่ ถูกใจแต่อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่ก็ จะต้องอดทนนะคะ มากๆ เรียกร้องอะไรไปก็ดูเหมือน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ การจะมาจะไปอะค่ะ ขึ้นอยู่กับเขาหมดเลย เหมือนลูกไก่ในกำมือนะคะ จะ จับให้แน่นก็เหมือนบีบคั้นให้ตายใช่ไหม แต่จะไม่ทำอะไรปล่อยไปก็ดูเหมือน ไร้ค่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยในการที่ต้องประคับประคองควบคุมและ control แต่คุณไม่สามารถจับเขาไว้เพื่อให้ได้ดั่งใจของคุณนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีกรกฎมีต่อราศีกรกฎบ้างนะคะ เด็กถือคทานะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักเด็กได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นรักทางไกล หรือไม่ก็คนรักช่วงนี้ทำตัวเป็นเด็กเลยก็ได้ด้วย หรือว่าเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเดินทางได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ ไม่ชอบความอึดอัด รักการเป็นตัวของตัวเองค่ะ เขารู้นะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร แต่เขาก็ยัง เป็นตัวของตัวเองค่ะ พูดจาคำไหนคำนั้นนะคะ ไม่ชอบให้ใครบังคับด้วย มีหลายๆอย่างเลยที่คุณและเขาจะต้องปรับตัว เขารักคุณค่ะ ไม่พร้อมจะปล่อยมือจากคุณไป แต่ก็ไม่ชอบความอึดอัดผูกมัด ต้องการเป็นอิสระไปด้วย ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะงงๆสับสนนะคะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ ทะเลาะกันก็บ่อยครั้งไม่มีใครยอมใครแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็วนเวียนอยู่ที่เดิม รักๆเลิกๆอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งรักทั้งเหนื่อยเลยนะคะ มาดูความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีกรกฎกับคนรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมคะ ในปักนี้ค่ะ จะมีของขวัญรางวัลโบนัสค่ะ มีอะไรที่เซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ อะไรฟุกๆ ไพ่ของ1เหรียญหมายถึงโชคลาภหรือลาภลอยนั่นเองค่ะ อาจจะได้รับของขวัญกล่องใหญ่เลยจากคนรักหรือว่าเป็นการเป็นรางวัลนะคะ มาพร้อมกับ Wheel of Fortune ด้วยเรื่องของการเงินมาแน่ๆนะคะ ความโชคดีความลัคกี้ค่ะ อะไรฟุกๆ และก็เซอร์ไพรส์ด้วย ปัญหาต่างๆจะจบจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองค่ะ สุดท้ายแล้วก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะคะ เดวิล พร้อมกับ3ดาบด้วย ความรักนี้ต่อให้แบบทะเลาะกันแค่ไหนห่างไกลกันไป เจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ ดูเหมือน ไพ่บอกว่ารอได้เลยอ่ะ นั่นแสดงว่าราศีกรกฎน่าจะเดาทางเดาใจคนรักถูกหรือว่ารู้ทันคนรักทุกอย่างได้ด้วยนะคะ เขากำลังเป็นนักวางแผนนะคะ ให้คุณทรมานที่สุดแล้วเขาจะ กลับเข้ามานะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ ในปักนี้นะคะ เขาอาจจะดูเหมือนยอมคุณทุกอย่าง แต่ว่าก็มีความลับบางอย่างที่ไม่ได้พูดทั้งหมดด้วยค่ะ แต่ว่าห้ามถามนะ แล้วก็ห้ามจู้จี้จุกจิก ห้ามขี้บ่นหรือว่า control ความสัมพันธ์หรือว่าชีวิตค่ะ ค่อนข้างที่จะกลับมาในเงื่อนไขแล้วก็ถามอะไรก็ไม่ได้ตอบชัดเจนด้วยอะค่ะขึ้นอยู่กับเขาหมดเลยนะคะ ถ้าถามในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อไหร่ที่จะเข้าตามตรอกออกตามประตูเมื่อไหร่จะนั่นโน่นนี่ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีเขาอาจจะไม่มีคำตอบให้ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะใจดีแบบกลบเกลื่อนหรือว่ายังให้ความหวังอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีทางออกของเขาที่หลบหลีกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ทั้งหมดเพราะว่าเขาอยากใช้เวลากับคุณนะคะเขารักคุณนะคะ แล้วก็อยากให้เคารพในการตัดสินใจของเขาด้วยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกรกฎด้วยนะคะ ขอเวลาให้เขาค่ะขอโอกาสนะคะ เขาอยากให้ปัญหาทุกอย่างมันจบมันคลี่คลาย ไม่อยากที่จะอธิบายใดๆหรือว่าไม่อยากให้คุณคิดเยอะค่ะ อยากให้คุณมองเขาเป็นคนใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เขากำลังพยายามหาวิธีการหาทางออก การเลือกตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่แค่อารมณ์และความรู้สึกอะค่ะขอเวลาให้เขาได้คิดได้ตัดสินใจหน่อยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องมันมีเหตุผลแล้วค่ะ ไม่อยากทะเลาะกันนะคะ ขอเวลาให้เขาพิสูจน์ตัวเองค่ะ ขอเวลาให้เขาได้คิดและตัดสินใจ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกรกฎด้วยนะคะ ในปักนี้ค่ะแม่หมอมองว่ามีข่าวดีในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ ถ้าเรื่องของหัวใจเนี่ยทำสิ่งที่ใช่ด้วยเหตุผลที่ใช่ด้วยนะคะลองเปรียบเทียบจากอดีตกับปัจจุบันนะคะว่าสิ่งใดที่มัน เหมาะสมกับคุณกับความสัมพันธ์นี้มากที่สุดนะคะก็จะมีข่าวดีค่ะ การกลับมาครั้งใหม่นะคะ ที่จะต้องดีกว่าเดิมอะค่ะ บางครั้งความทรงจำที่ดีๆกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยกับความเป็นจริงอะค่ะของการกลับมานะคะลองชั่งใจลองชั่งน้ำหนักนะลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้มันดีกว่าเดิมหรือว่ามันแย่ลงกว่าเดิมอะค่ะ จงกล้าแสดงออกในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้วนะคะ เพื่อหาทางออกที่ดีร่วมกันนะคะ ทำงานก็อยากเจอกับบริษัทที่ดี เจอกับเพื่อนผู้ร่วมงานที่ดี ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ เจอคนรักที่ดีค่ะ กระบวนการที่ดีจึงจะเกิดขึ้น คนที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ มองหาทางออกนะคะ ไพ่บอกว่าก้าวไปข้างหน้าเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็เรื่องของหัวใจด้วย เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีค่ะ จะมีเรื่องราวของความบังเอิญเกิดขึ้นน่ะ อะไรที่ฟุกๆอะค่ะ ที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ เรียนรู้ที่จะปล่อยมันไปค่ะ เรื่องราวในอดีต หรือว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันหนักแล้วก็แบกเอาไว้โดยที่สูญเสียพลังงานเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำนั่นก็คือโอกาสมาถึงแล้วให้คว้าเอาไว้นะคะ จะมีความบังเอิญเกิดขึ้นนะคะ เป็นความโชคดีบางอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามานะเวลานี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ คว้าเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาของคุณในการคิดและตัดสินใจเรื่องของหัวใจด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีกรกฎด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกรกฎมาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตาค่ะ ไพ่ของเอสวานนั่นเองนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางท่านอาจจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจหน้าที่การงาน หรือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นเมล็ดพืชที่มาจากต้นที่มีรากแก้วแข็งแรงเข้มแข็งแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์เมล็ดเนี้ยจะสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่หรือทำอะไรที่ไม่ถนัดอะค่ะ ไพ่บอกว่าทำไปเลยนะคะ เพราะสิ่งนี้เห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่มั่นคงต่ออนาคตของคุณนะคะ เด่นในด้านของหน้าที่การงานนะคะ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความพยายามของคุณนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะจบจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเอง เมื่อก่อนนี้อาจจะวิ่งตามความรักนะคะ แต่ก็ผิดหวังอะค่ะ ไม่ฟังใครไม่เชื่อคนรอบข้างนะคะ ไม่เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ เหมือนเสียเวลาไปมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการกลับมาทบทวนนะคะ การพักก่อนเรื่องของหัวใจอะค่ะ ไพ่ของ Judgment ขึ้นมาด้วยนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะต้องคิดต้องตรึกตรองบางสิ่งบางอย่างค่ะ คิดถึงเรื่องเงินจะได้เงินเข้ามานะคะ คิดถึงเรื่องงาน มีปัญหามีอุปสรรคจะมี partner มีผู้ช่วยเหลือที่ดีค่ะ และยังหมายถึงเรื่องของคู่รักคู่ชีวิตด้วยนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตพัฒนาเรียนรู้ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสเรื่องของคนเก่ากลับมาเริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เลยอะค่ะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ จะเป็นไงบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คนโสดจะเจอคนที่ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลก็ได้นะคะ คนที่เขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่คุณอาจจะไม่มองเห็น ว่าเขาอยู่ในสายตาหรือเป็นคนพิเศษอะค่ะ คนที่อยู่ในความเงียบนะคะ แต่ก็คิดเยอะในเรื่องของคุณนะคะ เพื่อนมีโอกาสกลับมาเป็นคนรักนะ หรือว่าคนเก่าอาจจะหวนกลับมาได้ด้วยอะค่ะ คนโสดจะเจอคนที่ใช่นะ จะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ตัวคุณเองน่าจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆ แล้วก็ยัง อยากที่จะอยู่คนเดียวอยู่นะคะ คนโสดช่างเลือกอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็บปวดในเรื่องราวในอดีต หรือว่ายัง ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ หรือว่า กลัวความรักไปเลย หรือว่าเคยชินกับการอยู่คนเดียวก็ตามค่ะ แต่สุดท้ายแล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่า หรือว่าคนที่เคยรู้จักคุ้นเคย เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน คนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่อายุมากกว่าได้ด้วยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้สอนนะ เป็นคนที่เขามีตำแหน่งสูงๆ หรืออายุมากกว่าคุณอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบเคร่งครัดในศาสนาด้วยนะคะ หรือว่าพูดภาษาของศีลธรรมจรรยาบรรณตลอดเวลาเลยนะคะ ก็มีโอกาสเป็น ทุกธาตุเลย ธาตุ The Magician เนี่ยค่ะ ก็คือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ ธาตุลมกุมเมถุนตุล ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็มังกรพฤษภกันนะคะ ดูเหมือนยังไม่มีใครได้ใจของคุณแต่เสน่ห์มากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ ดีค่ะ แล้วก็รอการตัดสินใจด้วย คุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ ใช้เวลาของคุณนะคะ ดูให้ชัดเจน ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ มีโอกาสเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงาน การบังเอิญมาเจอกันนะคะ เป็นรักต่างวัยหรือว่าต่างกันด้วยเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรมได้ด้วยค่ะ ก็คนโสดนะคะตัดสินใจ และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ที่มันชัดเจนนะคะ ใช้เวลาของคุณค่ะ มองหาความชัดเจน แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคะ กับการรอคอย คือปักนี้แม่หมอมองว่า คุณจะมีข่าวดีทั้งเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน การหลุดพ้น แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของหัวใจค่ะ มีโอกาสแต่งงานด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีโอกาสสมหวังสูงมากนะคะ เพราะเขาจะพยายามเพื่อคุณ พยายามเอาชนะใจคุณนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ ไพ่ Judgment เนี่ยหมายถึงโชคชะตาและพรหมลิขิตค่ะ หมายถึง เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนก็ได้ที่เขา พยายามที่อยากเป็นคนพิเศษแล้วตอนนี้ค่ะ ไม่อยู่เฉยๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่ากลับมาอยากเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ก็เป็นรักแรกพบไปเลยค่ะ เป็นรักครั้งใหม่ไปเลยนะคะ แต่ว่า ไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ The Sun ก็คือแสงสว่างดวงอาทิตย์ หนึ่งดาบที่มีมงกุฎก็คือการตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะ พร้อมกับหนึ่งคทาก็คือการเริ่มต้นใหม่ นั่นแสดงว่าเลือกตัดสินใจด้วยความชัดเจนและเริ่มต้นใหม่ค่ะ เรื่องอื่นๆดีมากๆเลยนะ ในการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่อย่าลังเลเลยค่ะ คุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอน คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ คนที่จะเข้ามาก็พร้อมจะชัดเจนด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าปล่อยให้อดีตผ่านไปจุดจบนำมาซึ่งโอกาสใหม่ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวต่อไปแล้วนะคะ คนโสด ตอนนี้ค่ะแม่หมอมองว่าไพ่ของ The Empress ก็คือการรู้คุณค่า การรักตัวเอง การลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ คุณเป็นจุดสนใจค่ะ ใช้เวลาของคุณเติมเต็มความฝันให้เป็นจริงนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคิดถูกทำถูกอะค่ะ เป็นช่วงเวลา หลังจากความฝันที่มันเป็นความจริงอะนั่นแสดงว่า move on แล้วประสบความสำเร็จในบางอย่างอะค่ะ หรือว่าการที่เราเป็นโสดเนี่ย คนโสดเท่านั้นที่ทำได้นะคะ การคิดบวกแล้วก็การได้ทำตามหัวใจของตัวเองอะค่ะทำให้หัวใจหรือว่าชีวิตได้โลดแล่นอะนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยอะค่ะ ความโชคดีที่คาดไม่ถึงนะคะ อย่างเช่นการเดินทางหรือการได้รถคันใหม่แล้วก็ได้แฟนใหม่ด้วย ก็ให้ระมัดระวังหน่อยบางท่านอาจจะไปท่องเที่ยวแล้วไปพบเจอกับคนที่ถูกใจอะ ก็ระมัดระวังเพราะไพ่ของ The Empress อะนะคะ หมายถึงไพ่ของคุณแม่ค่ะ ก็ป้องกันด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีคนที่เขาเด็กกว่ามาชอบคุณ หรือว่าคนที่เขารักเด็กมาชอบคุณอย่างนี้ได้ด้วย หรือว่าเนี่ยค่ะ ก็ระมัดระวังนะ การตั้งครรภ์โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสในการโยกย้ายถิ่นฐาน การ เดินทางนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วย โอกาสมาแล้วคว้าเอาไว้ค่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องมีไฟในตัวเองกระตุ้น ตัวเองขึ้นมานะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ ทำเพื่อคนที่คุณรัก ทำเพื่อตัวเองนะคะ สิ่งใดที่ ควรปล่อยก็ต้องปล่อยอะค่ะ เรียนรู้ที่จะปล่อย บางอย่างนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ